สวัสดีครับไซโคเพครับผม อันนี้เป็นโปรเจกต์แทรกด่วนอยากจะทำ อยู่ๆก็อยากจะเล่นขึ้นมา ไม่รู้อารมณ์ไหน แต่ก็โปรเจกต์ที่เคยคุยเอาไว้ ก็คิดอยู่บ้างว่าจะทำเกมไหนบ้างไม่ทำเกมไหนบ้างเนาะ บางทีเดี๋ยวเอาไว้เดี๋ยวผมจะแจ้งที่หน้าเพจ Facebook ทีนึงนะครับ อ่ะ ตัดรายละเอียดออกไป เราอยู่กับ The Wolf Among Us นะครับผมฉบับเวอร์ชัน Psycho Play ซึ่ง <laughs> บอกก่อนที่จะไปดูเลย ผมไม่นุ่มนวลละมุนละไมเหมือนคุณชุดนอนนะ เพราะผมดู casting ของคุณชุดนอนมัน เขาเป็นบิ๊กบี้ที่ละมุนละไมน่ารักมากเลย ขอบอกว่าบิ๊กบี้ของ Psycho Play มันจะเป็นบิ๊กบี้อีกแบบหนึ่งเลย badass แน่ๆ <laughs> โอเคครับผม ลุยกันเลยดีกว่ากับ The Wolf Among Us Part นี้ <coughs> เกมนี้จะเป็นตัวเลือกทั้งหมดเนี่ย จะทำให้เนื้อเรื่องเปลี่ยนไป โอเคนะ Once upon a time in New York City ในเมืองนิวยอร์กเมื่อกาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มี community ของสิ่ง ของ character จากโลกนิทาน ตั้งถูกเรียกว่า Fabletown ชาว Fable นั้นมีได้เอามาอยู่อาศัยที่นี่เป็นร้อยปีมาแล้ว หลังจากที่เกิดเหตุการณ์ร้ายแรงที่บ้านเมืองเขา อ่านไม่ทัน
105 today, again, if you missed it, a record for the date. Hottest ever in June, 103 now, and that humidity looks low, but remember, the hotter the air is, the more moisture it can hold. So 103 with 31% humidity is a lot more humid than, say, 73 with 31% humidity. And it is muggy out there.
โอ้บิ๊กบี้สวัสดี นั่นนายใช่ไหม Bigby Wolf <laughs> หมาป่าใจร้ายของเราวันนี้จะเป็นหมาป่าใจร้ายเวอร์ชันไหนนะ เราอยากจะจัดหนักๆกับบิ๊กบี้มากเลย แต่ไม่ใช่จัดหนักๆแบบทำร้ายเขานะ <coughs> แต่จะบอกเลยว่า bad ass เอาล่ะ เรามาถึงพื้นที่ที่หนึ่ง เอ้ย เรามาถึงที่ที่หนึ่งละ เอาล่ะ ลงจากรถมา พี่จ่ายตังค์ยังอะพี่ <laughs> ทางแท็กซี่เนี่ย จ่ายเนาะ บุหรี่ไม่ดีอย่าไปดูดเลยนะเด็กๆ โอเคปะโอเคปะ มาเริ่มต้นกันเลย ที่อาคารเทนเมนต์ที่เขตบรอนซ์ทางใต้ ในช่วงประมาณเลยเที่ยงคืนมาเล็กน้อย
Mr. Toad?
กบ
Shit.
บ่าย
Bigby!
บิ๊กบี้
Listen, mate, I know I don't look human.
ฟังนะ เพื่อน
It's a problem, I get it.
ฉันดูไม่ เหมือนมนุษย์หน่อยก็ตาม
I just stepped out the apartment for just a second to see what kind of damage this drunk shit is doing.
แต่ว่าปัญหา เนี้ย ตอนเนี้ ยได้ยินเสียงที่มันเกิด ความวุ่นวายขึ้นมาข้างบน
Just cut me a break, yeah?
เนี่ยขอเวลาหน่อย
I'll get the glamour first thing in the morning.
นะ เนี่ยเดี๋ยวพรุ่งนี้จะรีบ แกมเมอร์เลย
Cross my arm.
นะ
No need to kick up a fuss.
โอเค no harm
No harm done. I'll give you a pass, but listen.
โอเคผมปล่อยเขาไปหน่อย
If you can't afford to look human, you're going to the farm. It's as simple as that.
ผมบอกตอนนี้กลาย
You can't send me up to live with those animals.
เป็นอย่างนี้แฮะ <laughs> ตา
You know what I mean?
นม เข้าใจใช่ไหมว่าแปลว่าอะไร
Go see a witch. Get a glamour.
ไปหาแม่มดซะแล้วก็ get glamour มา
Bleeding me dry, mate. The quality of the spout goes down, but the rates keep climbing up.
บิ๊ก บี้เอ้ย รีบเลิกกับปูนั่น น่ะ
Do you have any idea how much it costs to have an entire family in glamour?
รู้มันเสียตังค์เท่าไหร่เพื่อให้ทั้งครอบครัว glamour กันน่ะ เอาน่ะรีบจัดการ เถอะน่ะ
Then get it fixed.
งั้นจัดการ ซะ
It's not complicated, Toad.
มันไม่ได้วุ่นวายอะไรนี่โพส
Whatever it costs, it's worth it.
ไม่ว่าจะกี่ตังค์ก็คุ้มนะ
Don't want me catching you out of glamour again.
ก็ไม่อยากจะไม่ไล่จับนายตอนไม่ได้กลับ มา
Fucking hell!
ไอ้บ้า
See? This is what I called you about, Sheriff.
เนี่ย ที่ฉันเรียกนายมาเชอริฟ
You're just gonna stand there? Do something, Bigby, before he completely tears up the place.
เข้าใจละเดี๋ยวรีบไป เอง
I should probably go handle this.
งั้นเดี๋ยวผมรีบไปจัดเลย
Yes, please. Thank you.
โอเค ขอบคุณมากครับ มา ต้องรีบไปลุยกันแล้วโถ
Furry prick gobshite. Tell me how to spend my money.
โอ้โห
Dad, the lights are shaking again.
What did I say? You want a big bad wolf to take you away?
No.
อยากโดน หมาป่าจับไปกินไง
Then get the fuck back inside!
โอ้โห เฮ้ยตาโทษเอ็งอะไรเนี่ย ต่อหน้าเราดีดีรับหลังนี่ด่าโอ้
You're gonna know who I fucking am, you hear me? Hey, look at me!
Stop, okay? You're drunk.
หยุดนะเธอเมาแล้ว
Let go.
อ่อยนะ เข้าใจแล้วเข้าใจแล้วแป๊บนึง โอเค โอเคเดินถึงยัง
Take a look. Take a good look. Know who I am now?
โอเค อ๋อกดตรงกลางได้เลย เนาะ
Hey, look at me!
เก็บข้าวของนิดนึง
Ah!
ตีกันไปแป๊บนึงนะเดี๋ยวผมจะตามเข้าไปผมเช็คพื้นที่นิดนึง เอาละ เราต้อง breaching through the door เฮ้ยมันรุนแรงแล้ว
God damn you!
บ้าเฮ้ยนาง บ้า
Know who I am now?
เฮ้ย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 ไอ้บ้าเฮ้ย
You've got something on your face.
Fuck are you talking about, you stupid
โอ้โห โหดไม่แพ้กันเลยวะ
I'll fucking kill you!
เฮ้ยมันเกิดอะไรเฮ้ยเองใจเย็นเนี่ยถามก่อนโอ้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยคนเขาถามกันดีๆนะ
All right, what's going on?
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
What are you gonna fucking do, huh?
เขาจะทำอะไร ฮะ
Get the fuck out of the way before you get the axe again.
เฮ้ยนี่เตือนครั้งสุดท้ายเลยนะเว้ย
Woody, this is your last warning.
นี่ จะพูดก่อนเลย
If you keep on like this, I won't have any choice but to put you down.
ถ้าทำอย่างนี้ นี่ ถ้าเกิดทำอีก นี่พอเติมเนี่ยจะเอาฉัน
Me down?
เลย
You got a shit fucking memory, Wolf.
นี่แกจำอะไรผิดเปล่า วะไอ้
That's not how it went last time.
หมาป่า นี่มันเป็นไงครับ
This isn't last time.
ครั้งสุดท้ายเป็นไงฮะไม่ใช่ครั้งสุดท้ายหรอกเอาจัดไป บู๊กันเลยมา เอาไป
Calm down.
จะใจเย็นหน่อยไหม เอาไปลง ตรงนี้ก่อน
That enough?
พออย่างไหมโอ้โหโอ้โห เฮ้ยมันเอาเว้ย
It's a fucking challenge.
มันเอาเว้ย มา เอามา ต้องไปสักทีต้องไปอีกที เจ็บไหมล่ะนาย เอาเป็นเตียงซะหน่อยแล้วกัน เออหือ เออหือโขก เข้าไปต่อยหน้าให้ต่อยให้ใจเย็นหน่อยนะพี่เงียบๆหน่อยนึง โอ้โหลูกพี่เถื่อนจริงๆว่ะบิ๊กบี้ เอาไป ล้างชามหน่อยไป โอ้โหมิโกนว่ะ โอ้โหหลบแป๊บ เออเหอะแกว่งมาหลบไปหลบมา เออเหอะต่อยอีกที โอ้โห
Fucking glutton for punishment.
แรงจริง จะโดนจัดหนักหน่อยใช่ไหมวูดดี้ฮะอ้าวโอเคที่สุดท้าย
Back off, ass.
ถอยไปไอ้บ้า โอ้โหจะฟาดเรา อ่ะเดี๋ยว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 เหยียบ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  ตีหัวแตกโคตรเถื่อน บ้าจริง บ้าจริงพี่ชายโอ้โหเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่แฟร์นะเว้ยนี่ตัวมือเปล่านะ เอาขวานออกมาแล้วเหรอ ขวานคนตัดฟืนเนี่ยนะ เอา มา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 อยากจะบวกกันขนาดนี้ก็เอา เอาเคาะให้ทีนึงจะได้เงียบๆ Fable character ใน Fable มันเป็นพวกสายถึกเถื่อนอยู่แล้วเนาะ เราตีกันนิดหน่อยนี้ก็ไม่ว่ากัน
You should probably get out of here.
แต่ดูไม่นิดหน่อยนะ บ้าน พังกระจุยกระจาย
Look, I'm not leaving until I get what's mine.
You're not getting shit, bitch.
จะไม่ได้อะไรฮะ
I'll fucking put you in the ground.
Hey!
เฮ้ยทำตัวดีๆหน่อย
Can't be nice.
เว้ย
I'm gonna make you wait outside.
หรือจะปล่อยให้ออกไปอยู่ข้างนอกดีฮะ
Oh, fucking shit.
โอ้ บาย
You broke my jaw, you bastard.
แกหักกราวฉันไอ้บ้า
Still you talk.
ก็ยังพูดได้นี่
Fuck you.
<laughs> ด่าแรงเว้ย
Shit.
What happened
What the hell is going on?
เกิดอะไร ขึ้น
What happened?
มีอะไรเกิดขึ้น
A little misunderstanding that turned into a real shit show.
คงเข้าใจอะไรกันผิดนิดหน่อยแต่มันกลายเป็นเรื่องงี่ เง่าไปแล้วไม่ต้อง
Don't worry,
ห่วงนะ
you saw the best bits.
There's more where that came from, girlie.
ได้เจอจุด ดีแล้ว พูดอะไร
Knock it off!
เงียบไปหน่า
Look, this is just the start of a shitty night for me. I just need the money he owes me, then I can go.
อ๋อจะ
Are you all right?
คือไม่เป็นไรเนาะ
I'm hunky-dory. Thanks for asking.
ไม่เป็นไรหรอกเนาะ โอเค งั้นขอ ชื่อหน่อย
What's your name?
Whatever you'd like it to be, handsome.
อยากจะ เรียกว่าอะไรก็เรียกได้นะพ่อหนุ่ม
Don't make this more difficult than it has to be.
มันก็เรียกยากไปหน่อยนะ
Sorry, Sheriff. Wouldn't want to add any difficulty to your night.
โทษทีนะคุณนายอำเภอนี้มันไม่ใช่คืนของคุณเลยล่ะ
Why was he hitting you?
ทำไมเขาทำร้ายคุณล่ะ
He asked me if I recognized him, knew who he was. I said I didn't. He started beating on me. Then you showed up, started beating on him. That about cover it, hun?
I'm the woodsman, you whore.
โอ้โห
I saved Little Red Riding Hood from this monster.
คือ เหมือนกับว่า คือสงสัยบิ๊กบี้เอวูดดี้เข้าใจผิด
This fucker open and filled his belly full of stones and threw him in the fucking river. That's who the fuck I am, you stupid bitch!
ช่วยใจเย็นหน่อยได้ไหมเขาคุยกันอยู่เนี่ย
Would you excuse me for a moment?
By all means.
เอาเลย นี่พูดนุ่มนวลมากเลยนะ <laughs> นี่พูดนุ่มนวลมากเลยนะเป็นหนุ่มใจเย็นมากเลยเนี่ย ดูเดี๋ยวรู้จักเดี๋ยวรู้จัก แม่ ผมจะไม่มีการ2 save 3 save อะไรนะฮะผมจะวิ่งช็อตยาวๆเลย ได้ผลไงก็ผลของมันนะอย่างนั้นนะ
Hey, Toad.
เฮ้ยพ่อหนุ่มกบ
My car.
รถของฉัน
Yeah. <clears throat> Give me a second.
ขอแป๊บหนึ่งนะ
Oh, no, by all means.
จะเอาไงก็ เอาเฮ้
Take your time. Make yourself comfortable.
เอาเลยเต็มที่ทำให้ สบายๆ เลย
Can I get you anything? Pillow, perhaps?
เอาหมอนหน่อยไหม
Sorry about the car.
ขอโทษทีเรื่องรถเนี่ ย
We ended up going out the window.
เราก็พุ่งออกจากหน้าต่างกันมา
Couldn't be avoided.
มัน ช่วยไม่ได้เนาะ
Can't be mad at you. I called you,
ก็คงโกรธไม่ ได้ฮะ
and you come to help. I can't be mad. But even when you help,
ตาแกมันคนละเรื่องเลย เว้ยบอกว่าโกรธ
things end up more fucked than they started.
ไม่ได้แต่ว่าแกทำขนาดนี้นี่
Well, at least you're not fucking dead.
แต่อย่างน้อยแกก็ไม่ตายเนาะ โอ้โหหวัดดีลูกพี่ เอาต่อยระ ไอ้ละต่อดอกสองก็ได้ไม่ว่า เรื่องเนี้ยชอบต่อยตีเนี่ยเรื่องหนุก เข้ามา หยุดอะไรเลยนะหยุดว่า รัวปุ่ม Q แบบรัวๆรัวปุ่ม Q แบบรัวๆไงล่ะไงล่ะโอ้โอ้โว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 ้บิ๊กบี้บิ๊กบี้อย่าเพิ่งสั่นอย่าเพิ่งสั่น โอ้โห โอ้โห เดี๋ยว นี่ นี่ถอดนิ้วออกมา <laughs> นี่เปลี่ยนหยุด โอ้ยจะพูดอะไรวะ อึ้งที่เอาขวานสับหัวเขาเล่นอย่างนั้นน่ะ คือผมเอานิ้วชี้ของมือขวาไปรัวปุ่ม Q ให้เลยไม่เรียบร้อยแล้วกด spacebar ทำไมวะตะกี้ไม่เข้าใจ งอกแงกไปแล้วจ้า จะทำ อะไรเธอ
What are you doing?
ทำอะไรคะคุณ เธอ
I'm just getting what he owes me.
จะเอา ของที่เขาติดใช้
You all right back there? I mean, your eyes
ไม่เป็นไรใช่ไหม
and the teeth.
ตา หรือ ฟันของเธอไม่เป็นไรใช่ไหม
You're not really supposed to do that, are you?
มาไม่ ควรจะเป็นอะไรอย่างเงี้ย
Not if I can avoid it.
ก็คง เบี่ยงไม่ได้อะเบี่ยงเบนไม่ได้ แย่จริง
The guy's got an axe in his brain.
ก็โดนขวานจามกระมานไปแล้ว
He's not feeling it.
That's more from me.
คงจะรู้สึกหน่อย
He'll be fine.
I'll kill you,
เดี๋ยวกูจะฆ่าเอ
you fucking bitch.
งไอ้ตูดมึง
Let me help you.
งั้นเดี๋ยวช่วยหน่อยแล้วกัน แต่ช่วยข้า โอ้ใจเย็นนะ เธอ
He's had enough.
พอแล
He's a fable.
้ ว
Son of a bitch can take plenty.
อ๋อคนชาวเฟเบิลมันถึกกว่าปกติโดนสับนิดสับหน่อยไม่ตายใช่ไหมที่อยากจะบอก อ่ะช่วยพี่เขาหน่อยโอ้โหเดี๋ยวลากขวานอย่างนี้เลยเหรอโอ้ ดีนะไม่ต้องกดคิว โอ้โห ใจเย็นนะบางที
Shit.
โอ้
Just come on.
นะติดไหนนะ <coughs> ไฟไม่ติดซะงั้น
Here.
อ่ะเอาอันนี้ไปก่อนเลย
Thanks.
คงจุดเป็นนะเธอ เริ่มปกติอยู่แล้ว เรียบร้อย <coughs> เจนเทิลแมนโหมดเจ๊ ดูดบุหรี่กัน ปุ้ยปุ้ย
Who do you work for, really?
นี่ตกลงทำอะไรทำงานอะไรกันแน่เนี่ย
These lips are sealed. Sorry.
ขอโทษทีริมฝีปากนี้ถูกสั่งห้ามไว้เราพูดอะไรไม่ได้
Hey, you like my ribbon?
นี่ชอบริบบอนฉันไหม ก็ โอเคอะว่าสวยตามเรื่องไปก่อนก็ได้อะ สวยไปตามเรื่องก่อนก็ได้อะ
Thank you.
ขอบคุณนะ เรา เอาเถอะแต่เราตามน้ำไปก่อนนะ เพื่อจะได้ข้อมูลนะ
I feel like we've met before.
เมื่อเราเคยเจอกันมาก่อนนะ ตาม น้ำไปก่อนแล้วกัน
We probably have.
อาจจะเป็น ไปได้
We all sort of knew each other at one point or another.
เราอาจจะเคยเจอกันที่ไหนสักที่หนึ่ง
But things change, I guess.
แต่ว่าอะไรมันก็ เปลี่ยนไปแล้วฉันว่านะ
I guess.
ผมก็ว่านะ กลายเป็นเสียงใหญ่ไปเลย โอ้โอ ว่าไงลุงวูด
Shit.
บาย
Stop.
เดี๋ยว เดี๋ยว
We don't have to make any more of a thing out of it than it already is.
ไม่ต้องทำอะไรแล้ว
He hit you.
แต่เขาทำร้าย เธอเนี่ย
He needs to pay for that.
แต่เขาต้อง ชดใช้ไม่ใช่หรอ
He's got nothing to give, Sheriff. I checked.
ไม่ต้องอะไรแล้ว
Besides, I just swung an axe into the guy's head. I'd say we're even.
แต่ ฉันก็เอา
Maybe I should be arresting you.
ขวานสับกระบาลเข้าไปแล้วนะ
I'm not going to be doing this for much longer. So, now's your chance.
<laughs> จะยอมให้จับเหรอ <coughs> คือเธอเหมือนกับว่า จะหยอกบิ๊กบี้ว่าเนี่ย ไหนๆก็ขนาดนี้แล้ว เอาขวานสับกระบาล นี่บิ๊กบี้ก็บอกว่าเฮ้ย
How much was he owed you?
อ๋อติดตังกันเท่าไหร่
100.
มัน $100
I'm guessing it'd be bad for you to show up empty-handed.
คงจะแย่หน่อยถ้าเกิดกลับไปมือเปล่าเนาะ
I'll be fine.
ไม่เป็นไรหรอกนะ อ่ะลอง ควักตังค์ดู ดิ
Let's see, I've got,
มีเท่าไหร่แล้วเนาะ
20.
20 40 80 50
58. It's all I got.
ประมาณ58 ดอลนะไหว ไหม
It'll help, right? Take it.
คงจะพอถู ไทยได้
It's okay.
ก็
I'll be fine.
ไม่เป็นไรหรอกนะ
You've done enough, really.
เธอทำดีพอแล้วขอบจริงๆนะ
Just take the money,
ก็เอาเงินไปก็ได้ไม่เป็นไรนะโอเคปะ
okay?
You got me out of a bad situation back there. Thanks.
ขอบคุณที่ช่วยฉันออกมาจากสถานการณ์
I'm still gonna need a statement.
แย่ๆนั่นนะ ขอบคุณมาก
I have to go drop off
ต้องไป แล้วล่ะ
what I have.
Meet me back at my office then.
เอาไว้เดี๋ยว ค่อยไปเจอกันที่ออฟฟิศผม
It's a little late for an office visit, Sheriff.
นะครับ
I'll swing by your apartment.
How do you know where I...
You live in the smallest apartment in the Woodlands. Everyone knows that.
<laughs> กลายเป็นว่าทุกคนรู้ว่าบิ๊กบี้อยู่ที่ไหน
Good to know.
แล้วนะ
You should get cleaned up. You look like shit.
ไป ล้างหน้าล้างตาสักหน่อยก็ดีนะ หน้าตาน่าเกลียดมาก
And I don't use that term lightly. Some of these look pretty bad.
I clean up okay.
I'll believe it when I see it.
<laughs> เล่นมุกใส่ <laughs> ว่าเดี๋ยวปาดเลือดหน่อยก็หายแล้วไม่เป็นไร
Hey. I need to tell you something.
ฉันต้องบอกอะไรเธอนิดหน่อยนะ
What is it?
อะไรหรือ
You're not as bad as everyone says you are.
จริงๆเธอก็ไม่แย่อย่างที่ใครๆเขาลือกันเนาะ
I'll see you around, Wolf.
ไว้เจอกันแถวๆนี้ไว้เจอกันรอบหน้านะคุณหมาป่า คือเหมือนกับว่า บิ๊กบี้เล่นมุกว่าเนี่ย <coughs> คือไอ้บิ๊กบี้อาจจะไปตาม วูดดี้ เพราะว่าเขาหายไปก็จะจัดการให้เรียบร้อยอะไรเงี้ยแต่ว่า กลายว่าแม่นางเขาบอกว่าไม่ต้องแล้ว ไม่ต้องแล้วพอดีกันแล้วเอาขวานสับกระบาลไปทีนึงแล้วน่ะก็คุ้มค่ากันดี แต่การบิ๊กบี้ก็เลยบอกว่าถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวฉันจับเธอแทนแล้วกันเอาน่ะ โอเค Fabletown แล้วจ้า ซึ่ง นับว่าแจ่มนับว่าแจ่มคือผมเคยลองเล่นเกมของ Telltale ใน iPad มาแต่รู้สึกไม่ค่อยประทับใจนิดหน่อยแต่พอมาเล่นใน PC แล้วผมรู้สึกโอเคเลยเนาะ ว่าโอนะว่าโอ แม่ <coughs> เอาเลยลูกพี่ จะเอาไงต่อ ตอนที่1 Fate ศรัทธา โอ้ shit <coughs> ที่อพาร์ตเมนต์หรูหราวูดแลนด์ หลังจากนั้นไม่นาน โอเคแต่เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมตัด part นี้เอาไว้เท่านี้ก่อนละกันเดี๋ยวเอาไว้เจอกัน part หน้าของ The Wolf Among Us นะครับผมโอเคถ้าเกิดถูกใจก็กดไลค์กด sub กดแชร์ให้เต็มที่ได้เลยให้รู้ว่าตอนนี้มี Bigby เวอร์ชั่น เกรียนแตกมาแล้วแต่ออกเป็นสุภาพบุรุษนิดนึงเนาะ โอเค <laughs> ไว้เจอกัน part หน้าสำหรับวันนี้เท่านี้สวัสดีครับผม